ไป
เอาเล่นกับ teaser ที่ปล่อยมาเมื่อกี้โอ้โห สุดๆเหมือนกันนะแต่ละซีนเป็นไงบ้างการทำงานเรื่องนี้
ก็ ถ่ายเรื่องนี้ก็เหนื่อยมากเนาะช่วงที่เราถ่ายกันก็ถ่ายกันแบบหลายเดือนมากๆครับแล้วก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยตอนแบบว่าอยู่บนเวทีว่าแบบมันมีความ challenge หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นซีนแอคชั่น comedy ดราม่าตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความสามารถของเขา
อุ๊ย
เขาก็ผ่านมันมาได้
<laughs>
บอกสิว่าแบบ ในเวอร์ชันของเรามันจะไปสุดที่ตรงไหนเพราะว่าเวอร์ชันนู้นเขาก็สุดเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าก็สุดเหมือนกันแต่ว่าสุดตรงไหน
เออ
ผมว่า มันสุดตรงที่หนึ่งคืออะไรที่เราดูเวอร์ชัน original เรารู้สึกว่ามันดีมาก ในเชิงโครงสร้างอ่ะในเวอร์ชันของเราเราเก็บไว้ทั้งหมด แล้วเราก็ขยี้มันเข้าไปอีก เติมมันเข้าไปอีก แล้วหมายถึงว่าทั้งหมดเนี้ยมันถูกปรับมาเป็นบริบทของความเป็นไทยมากขึ้นแล้วกันผมว่าเราน่าจะมีอะไรที่มันแบบ ตลกเพราะเราเข้าใจกับบริบทของเรามากขึ้น แล้วก็อะไรที่เราเห็นว่า มันไปเท่านี้แล้ว ซึ่งมันสุดยอดมากแล้วนะ
เออ
พี่หมูพี่โต้งเขาก็จัดให้เราแบบไปข้างหน้าอีก แล้วก็มีพีพีครับก็เลยสุด
<laughs> แหม
การเล่นเป็นผีเป็นไงบ้างพี่พี
<laughs> ช็อต
ก็ยากนะครับยากเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าเวลาถ่ายใช่ไหมครับ คือเราห้ามโดนตัวเขาเลย
อ๋อ
คือพี่ว่าสิ่งเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันกับการที่แบบปกติเราก็จะแบบโดนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่โดนตัวหนูหรอกพี่
โอ้
ไอ้นี่
เออ อ่ะ
แล้วจะ
อ่ะจบเลย
จบเลย
ไม่ก็อย่างนั้นแหละครับก็คือยากแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็มีความท้าทายหลายๆอย่างก็เป็นผีเนี่ยมันก็ เป็นแบบจะมีปมในใจ
โอ้
ยังไงปมอะไรอ่ะ
โอ้มาอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเหนื่อย
แต่การทำงานเรื่องนี้คือเหนื่อยมากใช่ไหม
เหนื่อยครับเรื่องนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันครับผมแล้วก็แต่ว่าก็มีความสุขนะครับหมายความว่าบรรยากาศในกองต่างๆแล้วก็การทำงานกับพี่หมูพี่โต้งเนี่ยพี่รู้สึกว่าแบบเหมือนทำงานแล้วเราแบบ enjoy ไปด้วยแล้วก็สนุก
แต่เหนื่อยถึงขั้นต้องกอดกันในกองเลยเหรอ แก
เขากอดหนู
เขาต้องการกำลังใจไง
<laughs> เออ
เราให้กำลังใจกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเหนื่อยแค่ไหนเชียว
ก็เขาเป็นพวกแบบงอแง
อ๋อ
เราก็ต้องแบบคอยแบบสู้ๆนะอย่างเงี้ย
ใช่แค่นี้เหรอแม่ปูบอกว่า
ก็มันอันนี้
มันเยอะกว่านี้นะ
รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงเนี่ย
อ้าว แม่ปูบอก
อ๋อ
เออ
ไม่ได้บอกหรอก
<laughs>
แต่เราก็ไม่ขัดขืนนะ
ครับ ผมว่าเขาเครียดมากกว่าไม่ใช่ใช้ว่างอแงอาจจะไม่ถูกผมว่าพอผมว่าเวลาทำงานแสดงอ่ะมันจะมีบางครั้งที่แบบ มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เยอะเนาะผมว่าบางทีมันเป็นเรื่องของสมาธิบางทีมันเป็นเรื่องของความเครียดบางทีมันเป็นเรื่องของ
เออ
สิ่งเร้าต่างๆ ที่มันเข้ามารบกวนเราเวลาเราแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราอาจจะต้องใช้จินตนาการ ในระดับที่แบบโอ้โหเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยเขาเล่นกับ green screen เยอะเขาก็จะต้องเหมือนว่าเล่นกับอะไรที่มันแบบไม่ได้อยู่ตรงหน้าจริงๆเยอะแล้วต้องใช้จินตนาการเยอะอะไรเงี้ยแล้วบางทีเหมือนว่าพอมันยังไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความเครียดมากกว่า
เออ โอ
ผม้ก็มีคิดอยู่นั้น
พี่ก็ชงกันเนี่ย
แล้วถามเฉยๆอยากรู้
อยากรู้
แต่บทบาทของเจนนี่ดูจะหนักกว่าของพี่นะเพราะมันต้องเจอกับหลาย
ผมว่าหนักคนละแบบหนักคนละแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างของผมคือ
เออ
เราได้เพราะมันเป็น original นะหมายถึงว่าในเรื่องผมจะเห็นเขาคนเดียว
อ่า
หมายถึงว่าคนอื่นจะไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราต้องเล่นรับ react หลายอย่างแล้วมันต้องถ่ายแบบมีเข้าแบบไม่มีเข้าแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเล่นหลายอย่างแล้วหมายถึงว่าผมจะเป็นแบบเหมือนในเรื่องจะเป็นตัวโดนนะจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องไปทำหลายๆอย่าง ปล่อยไปแล้วดู MV ได้นะ
บทเพลงเนาะ
Billkin Entertain
เออ tie-in นะ
หมายถึงว่ามันเป็นตัวที่แบบซวยไปเจอนั่นเจอนี่อย่างในที่ใน
เออ
trailer อะไรเงี้ยมันก็จะมี ต้องเต้น pole dance อันนี้เหมือนกับต้นฉบับอะไรเงี้ยมีแบบต้องปลอมตัวเข้าไปในบาร์อะไรอย่างเงี้ยมี โหอีกเยอะเลยอะอยากใบ้เลยอะโดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ยซีนแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมว่ามันมี
เออ
การเตรียมตัวในเชิง skill หลายอย่างที่แบบมันต้องใช้การเรียนรู้เยอะแล้วก็ใช้แรงเยอะด้วยอะไรเงี้ยซีนแอคชั่นซีนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบโอ้โหเหนื่อยต้องวิ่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 งเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อันนั้นจะเป็นความยากของผมความยากของพีพีเขาก็นั่นแหละพอเป็นผีเขาต้องเล่นกับอะไรที่มันไม่มีอยู่จริงเยอะ
แล้วเวลาโรแมนติกยังไง
อะไรนะฮะ
ซีนโรแมนติกยังไง
ไม่ยากอะไม่ยาก
โอ้ เชี่ยวชาญ
ฮะ
เชี่ยวชาญ
ไม่พอมันคุ้นเคยกันไงหมายถึงว่า
อ๋อ
อย่างโอ้โหซองแดงอย่างแฟนรักอะไรเงี้ยมันผ่านมาหมายถึงว่า
ฮัลโหล
เราเล่นหมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นด้วยกันเราจะรู้สึกว่าเรา
อ่า
ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
สบาย
โอ้ย
อ่ะตอบเอง
เธอก็ตอบสิซีโรแมนติกแล้วแบบมันต้องเป็นเธอตอบอยู่แล้ว
ซ่อมเรือตลอด
ในเรื่องผมไม่ได้ชอบคนนั้นโรแมนติกอะไรไม่มีแต่เขามันเจ๊าะแจ๊ะผมนะ
อ๋อ
ก็เขาอยากแต่งงานกับหนูไง
อ๋อ
เพราะว่าผมซวยไง ในเรื่องนี้ในเรื่อง
ในเรื่อง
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 อุ้ยแต่ว่าที่พี่พีเรียกกินว่าอะไรนะในเรื่องน่ะสามีใช่ไหม
คุณสามี
คุณสามี เนี่ย
โธ่
โซเชียลไทม์ไลน์แตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบท original ครับก็คือแบบว่าเหมือนเขาจะเรียกว่าคุณสามีเพราะว่าเหมือนพอเราแต่งงานกันปุ๊บเขาก็เป็นสามีของ
เออ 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 คุณสามี มันต้อง feeling ไหน
ต้องช่องเสียงไหนช่องเสียงไหน
พี่ลองเรียกพี่คุณสามีลอง
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ใช่มันจะได้แบบผมจะได้แบบ
ไม่ได้
ลองนะคุณสามี
เออ
อ่ะตาพี่แล้วเร็ว
มา
คุณสามี
มันไม่ได้กินเออ
ไม่ได้เหรอ อะไรนะครับ
แล้วตอบยังไง
ไม่มีเพราะในเรื่องผมจะเป็นขัดขืนไงแบบผมจะแบบโอ้ยอย่ามายุ่งนะโอ้ยจริงๆแล้วในเรื่องในช่วงแรกอันนี้ก็จะมีความคล้ายๆกับ
เออ
original นะหมายถึงว่ามันจะมีความ ตัวละครผมอะมันก็จะมีการเรียนรู้ไปตลอดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในช่วงต้นอะมันจะมีความแบบชายแท้มากๆแล้วมันก็จะมีความเหยียดเพศอยู่ด้วยเบาๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเฮ้ยอย่ามายุ่งนะไอ้ผีแบบฉันจะไปแต่งงานกันได้ไงแกเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย
ขัดขืน เออ อ่าอ่า เออเออ
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะ
<laughs>
การบูลลี่เป็นสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ได้บูลลี่เขาเห็นว่าแสดงดีอยากเล่นตามบ้าง
ไม่ได้บูลลี่ อ๋อ
ไม่เลย
เออจะได้เรียนรู้ไงเป็นรุ่นน้องอ่ะ
โอ
ต้องศึกษางานไง
้
ไหว้สิไหว้
โอ้
ไหว้สิจะมาเรียนรู้ว่าไหว้สิเคารพ
พี่หวันเจี๊ยบ
พี่หวันเจี๊ยบไม่ว่าพี่หวันเจี๊ยบเป็น mentor อยู่
เอาเรื่องคอนเสิร์ต อ่ะพี่พีหาบัตรคอนเสิร์ตอ่ะมาเรื่องคอนเสิร์ตพี่พีหน่อย
เรื่องคอนเสิร์ตบ้าง
คอนเสิร์ต
เรียบร้อยแล้วบัตร
ก็ขายหมดแล้วโซเอาเรียบร้อยก็ดีใจมากๆคือพี่กับทีมเนี่ยก็คือนั่งลุ้นกันว่าแบบเฮ้ยบัตรจะหมดไหมจะหมดไหมเหมือนที่พี่บอกแล้วแบบก็เครียดเหมือนกันพอบัตรหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแฟนๆให้การ
เอาเรียบร้อย
support แบบดีมากๆไม่ว่าจะเป็นบัตรคอนเสิร์ตไม่ว่าจะแท่งไฟที่เราทำออกมา ก็ดีใจมากๆตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณ 70% แล้วครับซ้อมทุกวันเลยแบบทุกวันนี้ก็คือซ้อมประมาณแบบวันละ
ครึ่งชั่วโมง
เหรอ
พักวันละครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ก็ซ้อมวันละ10 ชั่วโมงนะจ๊ะ
จ้ะ
แล้วคุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
คอนเสิร์ตพีพีผมซ้อมอะไรล่ะพี่
อืม
แบบว่า
แต่พี่ให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พี่ support แบบว่าไม่คิดว่าเออพี่จะมาเบอร์นี้ได้
เออ
หมายถึงเบอร์ไหนนะ
แบบเขา support เต็มบอกพี่ support เต็มที่ไม่คิดว่ากิ้นจะ support ได้
ผม support เขาทุกทางทุกเรื่องอยู่แล้ว
ให้ เอา ให้อะไรเขาไปบ้างให้อะไรเขาไปบ้าง
เอออะไร support ยังไงเขาบ้าง
บอกไม่ได้หรอก
โอ้
เออเออ support ยังไง
ฮะ ผมอยู่ลอนดอนนี่ผมยัง support เขาเลย
โห
ไหนเรื่องอะไร
ผมยังแบกของอะไรมาให้เขาเลยเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ต้องฝากแล้ว
ของฝากคือเขาอะฝากผมเอากลับมา
<laughs>
ไม่ใช่ผมซื้อของเขา
อ๋อ
ของฝากเอากลับมาให้ด้วยนะ
อ๋อ เออ
ก็ร้านอยู่ที่นู่นพอดีอ่ะ
อ๋อ
อะไรแบบนี้แต่ก็
เลิศ
support กันอยู่ตลอดให้กำลังใจแบบถามอะไรหรือว่าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆแต่หมายถึงว่าก็อุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าทีมงานพี่เบลหรือว่าทุกๆคนทีมงานเราก็ผมเชื่อมือทุกคนที่แบบดูแลเขาอยู่แล้ว
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือเปล่าคะ
เครื่องบินอะไรล่ะ
ช่วงนั้นอยู่ไทยไหมนะ
บินช่วงนี้ไทยเลยไหมนะ
ช่วงนั้นแหละครับจริงๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงเรียนครับในช่วงเรียน
อ่า
เรียนที่ไทย
ในช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนเหมือนกัน
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่จริงๆวันนี้ก็
ก็เรียนนะ
เรียน
เออ
ส่งใบลาหรือยัง
อะไรนะฮะ
ส่งเวลาหรือยัง
ใบลาหรือยัง
เขาส่งแล้วเขาบอกว่าไม่แอปพู เราก็ใช้โควต้าไปใช้โควต้านิดหน่อยแต่ว่าเราเน้นทำงานเราทำงานเราอ่านเลคเชอร์ล่วงหน้าเราทำงานล่วงหน้าไว้เลย
โอ้ อ่า เออเก่ง
ผมเป็นช่วงเรียนของผม การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โอ้ โห
เราทุกคนต้องให้ความสำคัญกับการศึกษา
แต่เขาให้กำลังใจนะพี่
เออ
ผมให้กำลังใจเขาทุกทางที่ผมทำได้
แบบไหนนะคะแบบไหน
เวลาเขาเหนื่อยๆให้กำลังใจยังไง
อะไรนะฮะ
อ่า อ่า request
คุณสามีพี่ลอง
ไม่ใช่
อ๋อกอดให้กำลังใจอยู่แล้ว
<laughs> พี่เจี๊ยบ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 
แบบไม่เห็นด้วยนะว่าใครพูดอ่ะ
มันคนเยอะไง
ทำไมอ่ะคนเยอะแล้วไงอ่ะ
แต่เดี๋ยวพี่หลับตาให้
อยากเห็นแล้วเร็ว
เก่งจริง
ไม่เห็นจริงๆ
เออ
แต่ถ่ายไว้เฉยๆ
<laughs>
พี่แจ๊คไม่ทันหรอ
เอาพี่แจ๊คไม่แจ๊คไม่ทัน
เนี่ยพี่แจ๊คอะไม่น่าพลาดเลย ก็เหมือนคอนเสิร์ตหนูแหละ ที่พี่ไม่ควรจะพลาด
เออ
เห็นมาวินาทีเดียวเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วมาก
จะมีซีนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เขาบอกเขาติดเรียนไง
เอา
ผมติดเรียน
เราไม่ offer หรอพี่พีเราต้องแบบว่า
เอาอะไรมาล่อคอยเขาเถอะ
รักกันจริงเขาก็ต้องมาแหละพี่
คิดดูอีกที
โอ้โห เอา ให้ฝากให้ฝาก
ได้ครับ
ก็ย้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับว่า
เอาย้ำ ย้ำย้ำ
ซองแดงแต่งผีนะครับเป็นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกัน
เออ
ก็
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพีพีด้วย
ของพี่ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กันด้วยครับยังไงก็ฝากด้วยครับทุกโรงภาพยนตร์วันที่ 20 มีนาคมนี้
คุณละครับคุณ
ฝากเพลงก็ เพลงฉันเหรอ
เพลงตัวโดน
อ๋อเพลงตัวโดนนะครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไปนะฝาก
โอ
ทุกคน้นะเพลงตัวโดนนะครับตอนนี้ปล่อย MV ไปแล้วนะทาง YouTube Channel Billkin Entertainment นะครับแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งต่างๆเลยนะครับ
แล้วก็ใน teaser ที่ปล่อยไปก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีเพลงอีกหลายๆเพลงที่จะปล่อยมาครับ
เป็นอัลบั้มเลยเนาะ
เบาๆเบาๆ
ก็จะเป็นเพลงซองแดง
ซองแดง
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 แตงพี่ ต้องให้พี่เจนนี่หรอ
โอเค ขอบคุณพี่พีบิวกิน
ขอบคุณครับคุณสามีขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้
คุณสามีพี่อ่ะนี่ไงสามีพี่อ่ะ
ไม่ได้
อ๋อ
อ่ะ ระหว่าง insert ซองแดงมาเร็ว
บิวกิ้นซองแดงสิ
ซองแดง
ซองแดงซองแดง นี่ผู้จัดการเขางานยุ่งมากนะบิวกินไม่อยู่เหรอ
ใช่ครับเพื่อนบอกเจอประจำเลยคอมมอนเนี่ย
เคลื่อนไหวแบบพีพีเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
เคลื่อนไหวหน่อยเคลื่อนไหวหน่อย
เออเก่ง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  เก่ง เออเก่งเก่งเก่งดี แปลกๆใหม่ๆ
แปลกใหม่
ใหม่ เรารักกัน อ่ะฝั่ง
ฝั่งนี้ท่าต้องไม่เหมือนฝั่งโน้น
ขยับ รักกันหน่อยค่
รักกันหน่อยค่ะรักกันหน่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ บิวกิ้น อย่าแต่พี่ไม่เสิร์ฟนะ พี่ไม่ขาย พี่ไม่ขายค่ะ เออ เกลียดมาก ซองแดง
ขอกล้องนี้เลยนะคะกล้องนี้นะคะ
ซองแดงก่อนไปซองแดงซองแดง
กล้องใหญ่กล้องใหญ่ แดงเร็ว กล้องนี้นะกล้องใหญ่นะ
ไปถึงอะไรฮะ
ซิงเกิลใหม่
ให้ตอนเพลงอ๋อซองแดง
ซองแดงซองแดง
ซองแดงแต่งผี
บิวกิ้นหยุดก่อน